สินค้า Wi-Fi Display รุ่น Cloudnet ซี อาร์ เอ็ม สองร้อย เอส จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้คุณสามารถยิงวิดีโอ เกม เพลง หรือภาพ จากมือถือหรือแท็บเล็ตขึ้นไปที่จอทีวี ดังนั้นแทนที่จะสนุกเล็กๆกับจอเล็กๆของมือถือหรือแท็บเล็ตเพียงคนเดียว คราวนี้คุณก็สามารถสนุกดูกันได้ทั้งครอบครัว
Every victory this evil will grow.
ภายในกล่องจะประกอบด้วย Wi-Fi Display Stick หนึ่งตัว และสาย ยู เอส บี หนึ่งเส้น โดยตัว Wi-Fi Display เราจะเสียบเข้ากับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่อยู่ด้านหลังหรือด้านข้างของตัวทีวี ส่วนทีวีเครื่องไหนที่ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ เราจะมีตัวแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น เอ วี ให้บริการครับ ความสนุกของเราจะเริ่มต้นจากนี้แหละครับ เราสามารถเลือกดูวิดีโอจากเว็บทั่วไป อย่างเช่น เข้าไปที่ YouTube คลิกเลือกดูวิดีโอที่เราต้องการ ในหน้าตัว Media Player จะเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม ทางด้านขวาสุดของตัว Controller พอคลิกดู เราจะเห็นมีรายชื่ออุปกรณ์ให้เลือก ให้เลือกตัว Cloudnet แค่นี้วิดีโอก็จะถูกยิงจากตัวมือถือหรือแท็บเล็ตขึ้นไปที่หน้าจอทีวีแล้ว ฉะนั้นนอกจาก YouTube แล้ว คุณยังสามารถใช้ดูบอล ดูหนัง ละคร ซีรีส์เกาหลีที่คุณชอบ ร่วมกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงได้แล้ว
Of your enormity, O Smaug, the Stupendous.
We are the dwarves of Erebor. We have come to reclaim our homeland.
I offer you my help.
How do we know he won't betray us? We don't. There is no king under the mountain, nor will there ever be.
It will not end here. With every victory, this evil will grow.
Legolas has grown very fond of you. Do not give him hope where there is none.